สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูมิ้นอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ครูมิ้นจะมาสอนในหน่วยของกลางวันกลางคืนค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าหน่วยกลางวันกลางคืนเป็นเช่นไร ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูมิ้นก็จะมาสอน ในเรื่องของกลางวันและกลางคืนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูมิ้นก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูนิทานกันเลยค่ะ
อากาศตอนเช้านี้สดชื่นแจ่มใสจังเลยนะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นในเวลากลางวัน และหายไปในเวลากลางคืน ทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเรียกว่าทิศตะวันออก ทิศที่ดวงอาทิตย์ตกเรียกว่าทิศตะวันตก กุ้งกิ่งจำได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เคยสอนไว้ วันนี้รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ่ง จะชวนทุกคนไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเวลากลางวันที่มีพระอาทิตย์ และเวลากลางคืนที่มีพระจันทร์ ในนิทานเรื่อง กลางวันกลางคืน จากชุดหนูน้อยหัดอ่าน ตอนนี้พร้อมจะไปดูนิทานน่ารักน่ารักเรื่องนี้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ ไปกันเลย
กลางวันกลางคืน พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่ากลางวัน กลางวันนั้นดี ดูมีสีสัน เห็นทุกสิ่งนั้น สารพันรอบกาย คนสัตว์สิ่งของ มองดูเห็นได้ ประโยชน์มากมาย หลากหลายมากมี ตากเนื้อตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วรี่ ดูซีเดี๋ยวเดียว แต่พอแดดหมด อาทิตย์ลดเลี้ยว จันทร์เด่นดวงเดียว กับดาวพราวตา พระจันทร์ลอยอยู่ ในหมู่ดารา จำไว้เถิดหนา เรียกว่ากลางคืน กลางคืนมืดมิด ดวงจิตสดชื่น ในยามค่ำคืน พักผ่อนกายา หนูจ๋ายังเล็ก เด็กไร้เดียงสา เมื่อถึงเวลา มานอนเร็วไว อากาศหนาวเย็น เดี๋ยวเป็นหวัดได้ นอนห่มผ้าไว้ จะได้อุ่นกาย พอตื่นขึ้นมา หน้าตาสดใส ยิ้มรับวันใหม่ จิตใจเบิกบาน เห็นไหมหนูจ๋า เวลาผันผ่าน กลางคืนกลางวัน หมุนเวียนเปลี่ยนไป
และต่อไปนะคะ ครูมิ้นก็จะให้เด็กๆชมคลิปวิดีโอ กลางวันกลางคืนเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวเด็กๆไปชมพร้อมกันกับครูมิ้นนะคะ
การทดลอง เรื่อง กลางวันกลางคืนเกิดขึ้นได้อย่างไร
เอ๊ะ ทำไมตอนกลางวันเห็นพระอาทิตย์ แต่ตอนกลางคืนเห็นดวงดาวหรือพระจันทร์ด้วยล่ะ
งั้นเรามาทดลองกันนะคะเด็กๆ ถ้าเปรียบแสงของไฟฉายเป็นแสงจากพระอาทิตย์ นำไฟฉายส่องไปยังลูกโลกจำลองในห้องมืด ด้านที่ได้รับแสงจากไฟฉาย และด้านที่ไม่ได้รับแสงจากไฟฉาย จากการทดลองอธิบายได้ว่า กลางวันกลางคืนเกิดจาก โลกหมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบพระอาทิตย์ ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง ซีกโลกที่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ จะเป็นเวลากลางวัน และซีกโลกที่ไม่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ จะเป็นเวลากลางคืน เข้าใจไหมคะเด็กๆ
โอ้โห กลางวันกลางคืนเป็นแบบนี้นี่เอง
เราได้เรียนรู้กลางวันกลางคืนไปแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปครูมิ้นมีใบงานเสริมประสบการณ์ เพื่อทบทวนความรู้ความจำให้เด็กๆทำกันนะคะ โดยให้เด็กๆเขียนตามรอยประกลางวัน กลางคืน จากนั้นให้เด็กๆระบายสี ภาพที่เป็นภาพกลางวัน และก็ภาพที่เป็นภาพกลางคืนค่ะ ถ้าเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชั้นเลขที่ชื่อของตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ครูมิ้นและครูกิฟต์รอให้ดาวอยู่ค่ะ และในวันนี้ครูมิ้นก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ครูมิ้นไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ